เอา หนึ่งสองสามเออ
ใช่มาพายยาวไปเลยครับไม่ต้องสนอย่างละ มา
เอานะ
เออ
one two three four แฮ่
อีกที โอ้โหสวย โอ้
โอ้ยมึนหัวเลย
ใครต่อยใครต่อย ฮึบ ฮึบ เออมึงร่างกายหน้าลงมาแล้วมึงม้วนหลังคืนกลับได้หรอ
ได้เห็นไหมมันบิ่งด้วย
ลองลองดูลองดู
เออ ฮึบหน้าลงมา ฮึบ
คอมโบคอมโบคอมโบ คอมโบ
แรงไม่มีสัตว์
คอมโบไง
ไปไปยัง
คอมโบ
เออมามาคอมโบคอมโบจะไปละ
เดี๋ยวร้องก่อนร้องกันนะ โอเคอ่ะ
อือ
พร้อมนะ
เออโอเคมาเลย
สี่
มันไม่เป็นได้
จบไม่ โอ้โห
กู กู พร้อมนะ
เออเนี่ยกูท้าไปตรงนี้เรามึงวิ่งไป
แม่งสลบด้านข้างไอ้เหี้ย
โอเค
อย่าโดน อะไรอ่ะ โอเคนะไปนะ
มามามา
ไปก่อนเลย
บาย โอ้โหเตรียม